ก็โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมนะ แล้วก็อยู่กับช่อง Master Gamer คน คนเดิมนะเออนะ วันนี้ผมก็จะทำการมาแคสเกม เอิ่มเอิ่มเอิ่ม เกมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่ที่รู้นะผมจะขอตั้ง ผมขอเรียกชื่อเกมนี้ว่าเกมปฏิบัติการลับสุดเกรียนละกันนะ ที่ต้องไป ช่วยเพื่อนนะเออ เกมปฏิบัติการลับสุดเกรียน มา งั้นก็เริ่มเล่นกันเลย ด่านที่หนึ่งนะเออ <coughs> ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าว ท่านผู้ชม นะเกมนี้ก็อุ้ยอัปเดตได้เหรอวะ คือเกมเนี้ยเป็นเกมที่ผมอะเล่นมาก็ประมาณตั้งแต่สมัยผมน่าจะอยู่ป สอง ปสองนั่นแหละ ผมเล่นครั้งแรกก็ตอนปสองคือเกมนี้สนุกมากเลยนะ ก็แล้วผมก็เลิกเล่นไป นะเออ เนี่ยมันคือมันแบบ ผมนึกว่ามันจะไม่มีอะไรอัปเดตซะอีกโอ้ แต่ว่ามีโหดูดิ ขนาดเอเขาเรียกว่าอะไรท่ออะไรสักอย่าง ท่อแป๊บเออขอเรียกมันว่าอย่างนั้นดูดิ skin โอ้โหเท่จัด ส่วนปืนก็เยี่ยมเลยไปลุยกันเลย นี่ด่านที่หนึ่งนะเออ แล้วเราสามารถมีพวกได้ด้วย แต่เราต้องเก็บตังค์นี่ก็คือตังค์และนี่ก็คือเพชรส่วนวิธีการหาตังค์น่ะเหรอ ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะเกมเนี่ยกดสีเขียวใช่ปะเออกระโดด ถ้ากดสีเขียวมันก็จะเป็นกระโดด ฮึบแล้วก็กดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวฮึบเออเตะไม่โดนอีกฟัก นี่อะไรอ่ะอ๋อ เฮ้ยเดี๋ยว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  อ่ะเราจะกดออกมาทำแป้อะไรขอตัดก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ก็ผมก็ได้ทำการเข้ามาในเกม ท่านผู้ชมเห็นนี่ไหมครับ เรามีเวลาอยู่ประมาณสามนาทีนะเออนี่ถ้ากดตรงนี้มันก็จะเป็นการวิธีการหาตังค์นะเหรอนี่หาตังค์จากตรงนี้เลย นี่ตีตีตีเอาตังค์นะเออตีเอาเพชร นี่ เนี่ยเราก็จะมาช่วยเพื่อนนะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ก็คือพวกอย่าตีเลย เอ้ยเพื่อนช่วยฉันด้วยไอ้เชี่ย นี่ตี เฮ้ยเพื่อนช่วยฉันที วิธีการช่วยเพื่อนเหรอไม่ต้องอะไรมากครับ เตะ โคตรโคตรสุดในรุ่นนี้อ่ะไม่เจ็บบ้างเหรอวะ เนี่ยดูดิแม่งเหมือนมีพลังเหนือมนุษย์ดูนะนี่ ตุ้มนี่ นี่เราต้องไปช่วยเพื่อนแหกคุกไป เดี๋ยวก่อน นี่เออเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนขอพังของเอาตังก่อนดิ บางจุดก็ไม่มีตังค์นะครับท่านผู้ชมนะ ก็คลิปนี้ผมขอประมาณสักเจ็ดไลค์พอขอบคุณมากๆถ้าคลิปนี้ถึงเจ็ดไลค์นะบอกเลยจะมี อี พี สองมาแน่นอนครับ นี่ก็ช่วยเพื่อนเพื่อนก็จะช่วยเราต่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือไม่ก็ ช่วยต่อยหน่อยดิเออโอ้โหไอ้นี่นี่เห็นไหมมันช่วยต่อยเพื่อนเราก็โดนโอ้โห เฮ้ยอย่านี่เอ้ยฉันจะช่วยเพื่อนนี่เออเออนี่โหดมากครับท่านผู้ชมเออนี่แหละที่เขาเรียกว่าพลังของหมาหมู่แห่ไม่ใช่ละเขาเรียกว่าทีมเวิร์กเออ เขาเรียกว่าพลังของทีมเวิร์ก นี่แหละพลังของทีมเวิร์กชนะได้ทุกสิ่งเยี่ยม โอเคนะครับท่านผู้ชมนะโอ้โหโอ้โหช่วยกันหน่อยดิ ไปแล้วก็แค่พังข้าวพังของนะเอออย่าเดี๋ยวเดี๋ยว มาโถยเออ เยี่ยมเลยเอาตังค์เข้า โอเคเข้าไป ไป ไม่เก็บยานะเออมันเป็นยาพวก เวลาเราไปเจอกับไอ้พวกเอ่ม ผมไม่บอกดีกว่า นี่ไอ้ อุ้ยนี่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  ต่อยมวยต่อยมวยเป็นเปล่าเพื่อน <laughs> นี่นี่นี่ กระโดดเตะ เมื่อไหร่มันจะพังสักทีเอ้ย พังยากพังกินจริงเดี๋ยวขอพังของตรงนี้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บปุ้งอืมนี่มีเงินเพียบเลย นี่นี่แล้วก็ ต่อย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 เออ เออนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ผมอัดมาประมาณสี่นาทีกว่าแล้วเนี่ยเออ โอเคไปเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดอึ๊บ เอาเอาเดี๋ยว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 อะไรเนี่ย ไม่ได้เล่นนานก็ลง ก็นะ ไม่ได้เล่นนานแล้วนะผมเนี่ยเกมนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเอ้ยไม่ได้เล่นนานแล้ว ผมเล่นครั้งล่าสุดก็ประมาณตอนตอนปสามอ่ะเออ คือผมเบื่อไงคือมันไม่มีอะไรอัปเดตแล้วก็มันมีด่านที่ยากมากโอเค วิธีการให้เพื่อนไปก็ให้เพื่อนมาตรงนี้ฟึบ แล้วก็จะมีพวกเรามารับเพื่อนไปนะเออ นี่ไปไอ้ อุ้ย อ้าวเพื่อนไปแล้วเข้าไปไปช่วยกันก่อนวะ นี่สิ่งที่เราควรทำนี่ตูม ก็แค่วิ่ง นี่เอ้ยขอเอาตังค์ก่อนแล้วกัน นี่เออเอาเพชรแล้วก็เอาเงิน พระจัดการโอ้โหนี่นี่เละไปล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ นี่เคาะ เนี่ยโอ้โหบอกเลยมีเงินเยอะแน่นอนนี่ โอ้โห มีทั้งเพชรมีทั้งเงินรวยแล้วโว้ย ผมผมไม่เอาอะไรละเดี๋ยวขอตัดก่อนนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับผมนะก็รีบไปกันเลยนี่ฮะมันจะเป็นลูกศรแล้วก็แค่กระโดดไปนี่กระโดดแบบ slow motion โคตรเท่เลยนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคแล้วก็จะมาต่อกันด่านที่สองเลยนะเออ นะท่านผู้ชมนี่คัน เอาโฆษณาฟัก โอเคนะครับพอเรามา ชนะแล้วเนี่ยมันก็จะมาโผล่หน้านี้นะเออนี่ โอ้โหมีอาวุธหลายอย่างเลยโอ้โหตอนนี้ผมก็มีตังค์แค่หกพันเนี่ยเราสามารถซื้อเพื่อนได้ด้วยทั้งตัวขวามันก็ใช้เงินประมาณสามหมื่นเนี่ยเงินสามหมื่น ส่วนตัวนี้ก็ใช้เงินสี่หมื่น ตัวนี้ใช้ปืนโหดก็ประมาณแล้วก็มีเลือดประมาณหกร้อยก็ ใช้เงินประมาณเก้าหมื่นนะเออ ส่วนตัวนี้ก็ใช้ปืน sniper หรือว่าปืนอากาศผมก็ไม่แน่ใจ เอ้ยไม่ใช่ปืน sniper ปืนอะไรก็ไม่รู้แต่ก็ช่างเถอะนะมีเลือดอยู่สี่ร้อยแปดสิบ ก็ราคาเจ็ดหมื่น ราคาเจ็ดหมื่นส่วนตัวนี้ก็ ราคาแปดหมื่นมีเลือดอยู่ห้าร้อยยี่สิบ แล้วตัวเนี้ยตัวโหดสุดเลยตัวที่ใช้หมัดไม่ใช้อาวุธ ก็ประมาณราคาก็ หนึ่งแสนอืมหนึ่งแสนกว่า โคตรแพงอ่ะ ถ้าจะให้ผมแนะนำซื้อตัวแรกนะ ที่ผมเคยทำเอ้ยอันนี้เป็นตัวปลาระเบิดเออลืมไปตัวปลาระเบิดตัวนี้ ไม่ได้เล่นนานก็หลงหลงลืมลืมได้เหมือนกันอ่ะเออก็นี่ตัวนี้ให้ให้แนะนำเลยนะก็ซื้อตัวขวานเพราะว่าขวานเนี่ยมันโหดนะเออก็ ไปลุยกันเลยอย่ามัวพูดพร่ำทำเพลงตอนด่านที่สองเลยโอเค ไปลุยเรามีเวลาอยู่ห้านาทีที่ต้องไปช่วยเพื่อน อ่ะขอพังของก่อนละกันเอาตังก่อนดิเฮ้ยจะมาช่วยแบบนี้มันก็ไม่ได้ต้องเอาตังก่อนนี่เตะแม่งเลยหมั่นไส้ ตายง่ายจังวะ ตายง่ายเกิน <laughs> โอเคนะครับท่านผู้ชมก็เอามาดิคิดว่าเฟี้ยวมากอ่ะเตะเหรอนี่คิดว่าเฟี้ยวมากเหรอวะคิดว่าเฟี้ยวมากเหยียบเหยียบเหยียบแม่ง อ่า โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็นี่นี่คลิปนี้ผมก็อาจจะพูดเร็วหน่อยนะก็รีบไงเพราะว่ากว่าผมจะอ่ะ ทุยไม่ใช่กว่าผมจะได้แคสเกมเนี่ยมันยากเย็นแสนเข็ญมากๆเพราะว่าบ้านผมเนี่ยมันมีเสียงรบกวนเยอะนะเออก็ถ้าผมพูดดังเนี่ยก็ต้อง เพราะก็เพราะเสียงรบกวนนี่แหละนะผมเลยต้องพูดดังเพื่อกลบ เฮ้ยนี่ไงเพื่อนช่วยเพื่อนก่อนแป๊บนึง โอเคได้เวลาเอ้ยเดี๋ยวขอเอาตังค์ก่อนดิเพื่อน เฮ้ยเพื่อนช่วยด้วยช่วยฉันด้วยเออ เอ้ยช่วยฉันที แป๊บนึงดิเออโอ้โหหน้าตาเยี่ยมเลย นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตู้มอือหืออือหือ ก็ถ้าถ้าสมมติอ่ะใครอยากให้ผมเนี่ย โอ้โอ้โอ้ โอเคนะครับก็เมื่อกี้ก็มีเสียงรบกวนหน่อยๆนะครับก็ถ้าผมอ่ะถ้าผมพูดผิดพูดถูกหน่อยเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าช่วงนี้คือมันลิ้นพันบ่อยนะเออลิ้นพันบ่อยมากๆนี่ไอ้คลิปนี้ก็ถ้าใครไม่กดไลค์เนี่ยผมจะตามไปกระทืบคนถึงบ้านเลยนะเออนะ ก็กดไลค์ให้หน่อยนะเพราะว่าคลิปแบบเพราะว่าคลิปแคสเกมแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้มีบ่อยอะไรมากนะ คือผมก็พยายามจะแคสเกมอยู่แต่ว่ามันชอบมีอะไรมาขัดจังหวะมากเลย ผมก็เลยต้องทำคลิปพวกสั้นๆอะไรพวกเนี้ยเออทำคลิปนู่นนี่นั่น แบบ นั่นแหละนะผมก็อยากทำคลิปแคสเกมมากเลยทำคลิปแจกเกมแต่ว่ามันไม่เวลเมทุยไม่ใช่แต่ว่ามันไม่มีเวลาจริงๆ ที่ผม ผมก็เลยหันมา ทำแบบตัดคลิปสั้นๆ คือมันประหยัดเวลากว่าเอ้ยไม่ใช่ดิคือมันแบบ ประหยัดเวลา กว่านะเออ ก็โอเคช่างเถอะช่างเถอะ ตีโหมั่งลุมเพื่อนช่วยหน่อยดิโอ้โหไม่ไม่ช่วยกันเลย ตีใช้พลังแม่งตีก็มาดิครับ ก็มาดิแล้วก็พังของแป๊บหนึ่งพังของพังพังนี่ตีไอ้โหผมอัดมาสิบนาทีกว่าๆแล้วเนี่ย เยี่ยมเลยแล้วก็แค่เอาตังค์แล้วก็เอาเพชรแล้วก็ไป เพราะว่าเหลือเวลาแค่สองนาทีแล้วอย่ามัวมาพังของเลย ตังค์มีอยู่เจ็ดพันเช็ดโด ไปลุย เอาเพื่อนไปเออ ตีตีเตะเตะเออ มันก็ด่านที่สองเนี่ยก็ด่านที่สองกับด่านที่หนึ่งนี่ง่าย โอเคนะครับก็ไป นี่ นี่ เข้าไปแล้วก็อุ้ย อืมโอเคนะครับก็เหลือเวลาแค่หนึ่งนาทีก็รีบๆช่วยเพื่อนก่อนแป๊บนึงโอเคครับก็เหลือแค่เวลาสามสิบ โอ้โห เหลือเวลาไม่มากแล้วท่านผู้ชมรีบวิ่งเลยครับท่านผู้ชมนะอะไรผมไม่สนแล้วไปแล้ว กระโดดเออสี่สามดาวโย่ เย่ โอเคนะครับก็ด่านที่สองก็ได้จบไปเรียบร้อยนะเออ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกับด่านที่สามกันเลยก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยก็จะขอบคุณเป็นพระคุณอย่างสูงเลยคลิปนี้ขอเจ็ดไลค์พอนะเออก็คลิปแบบการแคสเกมนานๆแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆนะเออก็ นะโอเคกดไลค์ให้ผมหน่อยนะขอบคุณมากๆครับ